สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับเกมขุดเหมือง ซึ่งเป็นเกมมาใหม่มาแรง เพราะฉะนั้นจากที่ผมเล่นมาคร่าวๆก็สนุกดีครับ สนุกดีใช่ สนุกดี ก็หายากที่หน่อย ผมก็เพิ่งเริ่มเล่น ก็มีอะไรมาแจกไม่น้อยเนาะ เอ้ย มีอุ๊ย มีอะไรมาแจกแค่นิดหน่อย อย่างเช่นโค้ดที่ผมหาไม่ได้ เพลงติดลิขสิทธิ์ปะวะ ปิดก่อน ถ้าถามว่าเกมนี้เล่นยังไง โอเค ตามผมมา เริ่มเกมมานี่คุณจะได้สุ่มเผ่าก่อนแล้วนะ ซึ่งจะไม่บอกรายละเอียดหรอก ให้มาเข้าดูเอง โอเคปะจะรับ quest แล้ว เราก็แค่เดินมานี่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 ตรงนี้นี่ ทำนี่ทำตรงนี้ เออถ้าเกิดใครที่เป็นมือโปรก็เม้นบอกผมได้นะ ผมเริ่มเล่นเหมือนกัน ดูชุดเกราะได้โคตรกากอัตราในการทำชุดก็ขึ้นอยู่กับแร่นะ แร่ดีก็ชุดดีอะไรเงี้ย เออ ก็เจ๋งดี อย่างสมมติว่าคุณอยากจะทำดาบซับเล่นอย่างเงี้ย คุณอยากทำเอ่อขวานใช่ไหม คุณแค่ต้องหาแร่นั้นน่ะ มาเยอะๆเว้ย ให้มันพอสำหรับการทำ ทำขวานอ่ะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ไหม เนี่ยมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของมันใช่ไหม ต้องใส่ไปเท่าที่ผมรู้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดผิดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เพิ่งลองเล่นเหมือนกัน อันนี้อันนี้เผาอะไรวะเนี่ย จอมมารเหรอมีด้วยว่าถามว่าทำไมผมถึงเป็นมนุษย์ใช่ไหม คือผมเกลือครับ ใช่ ผมเกลือ สุ่มหลายรอบแล้วได้แต่มนุษย์ไม่ก็ undead โคตรเกลือ ก็ตรงนี้เป็นจุดขายของที่เราไม่เคยที่เราไม่ได้ใช้แล้ว อย่างนี้นี่ เห็นปะอ่ะผมจะขายนี่ exit อันนี้มันราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะ อ่าดิว คุณก็ได้ตังค์มาแล้ว ซึ่งระบบเกมมันจะคล้ายๆกับ Fisch ประมาณนั้น ต้องหา pickaxe ใหม่อะไรประมาณนี้อ๋อใช่ใช่ผมไปเจอใน TikTok มันมีนี่ด้วยนี่ เอ่อ ของใหม่ เอ้ยไม่ใช่ของใหม่ เป็น quest กีตาร์ รับตรงไหนวะ กีตาร์กีตาร์ แต่ผมจำได้นะมันมีถ้ำตรงเนี้ย ไอ้ถ้ำลับอยู่ตรงเนี้ย แต่หาคนรับ quest ก่อน Guitar Man ไปไหน Guitar Man ฮัลโหล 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 ไฮไฮ ไม่ใช่ ไฮไฮไฮเอ้ย quest กีตาร์อยู่ไหนวะ แล้วเป็นพวกประเภทดูไม่จบด้วยไง ดูผ่านๆแล้วคิดว่าตัวเองทำได้ เอ้ยอะไรวะ ไม่ใช่ โอ้เออใช่ ผมลืมบอกเกมนี้มี stamina ด้วยนะครับ ก็เวลาใช้ก็ระวังระวังหน่อยนะ แบบนี้จะมีมอนอยู่ข้างล่าง ซึ่งต้องระวังด้วยไม่งั้นจะ มันจะสอยตาคุณซอมบี้นะ แล้วไอ้กีตาร์มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เจอแต่ wizard what the fuck ช่างมันเถอะ ไม่ทำเลย เห็นใน TikTok นะมันเป็น quest กีตาร์ quest หากีตาร์ไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ไม่ใช่ ไหนว่า quest หากีตาร์ ตรงนี้ปะวะ แต่แค่ตาถั่วปะหาไม่เจอ ฮัลโหล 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 ไม่มี ไม่อยู่เลย เออเออเอออันนี้ มันปรับโชคได้นะ ซึ่งหินแต่ละหินมันจะมีโอกาส drop แร่ที่แตกต่างกันนะนะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันมันอัตรา drop เท่าไหร่อะไรยังไง เพราะว่าเพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน โอเอฟเฟกต์การขุดหินนี่ดู ดูนี่ ปิ่ม นี่ เจ๋งอะ เหมือนฟิตเลยเว้ย ฟิตเราต้องตกปลาได้ดีๆนะอันนี้เราต้องขุดหินหาแร่ดีๆมาทำชุดเว้ย Genius อืม คู่แข่งฟิสว่ะปึ๊บเอเอ่อ อันนี้อะไร นี่เป็น quest ล่าซอมบี้อะนะ quest นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคือ quest อะไรปี้ผมไม่แน่ใจว่าซอมบี้มีกี่ประเภทนะ แต่หลักๆเห็นแต่ไอตัวเนี้ยกับธรรมดา ตัวอื่นยังไม่เคยเห็น อือ อือ อืม เจอดาบกัส ดาบใหญ่ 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 ชวิง อุ้ยชออุ้ยชอดับขี้ด้วย พระเจ้า ขี้ในหินงั้นดื้อ เดี๋ยวลองเข้าไปตามเขาดิ เขาบอกตรงนี้มัน เนี่ย เห็นไหม ผมเข้ามาเข้ามาได้เลย แต่ quest กีตาร์อยู่ไหนอ่ะ จะหาไม่เจออะ ปีนไงวะเนี่ย อาชีพหายแล้วขึ้นยังไงเนี่ย เบอร์ อะขึ้นไม่ได้เหรอ อะติดกับดักเหรอ ติดกับดักร้ายแรง อ๋อ ขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ ต้องเดิน โอเค แต่ quest กีตาร์อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ มันจะเป็นกุญแจพาไปซื้อ ที่ขุดใหม่นะ เป็นที่ขุดที่สามารถเล่นจนจบเกมได้เลยที่นี่ผมไปดูมา ก็ก็เจ๋งดีนะ ก็เจ๋งดี แต่หาอันนี้เปล่าวะ quest กีตาร์ใช่ไหม อันนี้แหละ ว่าอันนี้แหละแต่ผมแค่ตาถั่วเว้ย จริงนะเว้ย ไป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 หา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  เศร้าเศร้าไปลองดู ปึ๊บ นี่ป่ะ อ่ะใช่จริงด้วยเว้ย ถูกเฉย แค่นี้เราก็จะได้กุญแจละ ซึ่งถามว่าเอากุญแจทำอะไรใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดู โอเคปะ แป๊บหนึ่ง โอเค เออปิงนิดหน่อย โทษที อ่ะ แล้วก็มาให้คุยกับตัวนี้ ปึ๊บ นี่เราได้กุญแจ นี่ ได้กุญแจแล้ว อืม หูได้ตังค์มาพันหนึ่งเลยเหรอ เยี่ยม นี่หลังจากที่คุณได้กุญแจมานะ ให้มาตรงนี้ ลงถ้ำมาใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดประตูอยู่ทางขวาปะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเพิ่งเคยเล่น อืม นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ ถูกด้วยเว้ย นี่ ไขกุญแจปรับ อ่า นี่เราเข้าไปเลย นี่นะครับที่ผมต้องการนี่ เท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนสอง เก็บกี่ชาติปะเนี่ย อืมอืม อืมซอมบี้ ซอมบี้เหรอ อืม ก็ระบบเกมเป็นอะไรประมาณนี้ อืม ปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวขุดหินกัน ปั๊บ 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 นี่ ฮะ นี่หินมีกล้วยด้วยเหรอวะ ฮึบ ฮึบ เจอกัดจับใหญ่ กัดจับใหญ่ กัดจับใหญ่ นี่ อืม แปลว่าตอนนี้เราต้องเก็บตังค์สินะ เอ้ย ผมต้องเก็บตังค์ซื้อนั่นก่อน ที่ขุดอีกแบบหนึ่ง ใช่ ซึ่งหินพวกเนี้ยมันจะมีอัตรามันด้วยนะ อัตราที่แบบหายากอะ่ะ ถ้าจะไม่มันจะมีแบบหินเรืองแสงด้วย แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องหาดูก่อนนะนะ เออลองขึ้นไปดูกัน อ๋อใช่ลืมบอก อันนี้คือจุดซื้อ ซื้อ pickaxe pickaxe ที่ผมใช้อยู่ก็คือ gold pickaxe สูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นอะไร platinum อ่ะ platinum pickaxe คือหินอะไร น่าสนใจนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่มันคุ้นๆว่ะเฮ้ย ไอ้ดำนี่ใครเนี่ย ถ้าหลายคนไม่รู้ก็คือใครก็คือไอโดนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมเก่าๆก็ นั่นแหละ อืม มาดูดิไอ้ดำนี่มันทำอะไรวะ อันนี้ผมไม่ได้เหยียดนะ มัน มัน <laughs> เฮ้ยพี่ชายดำ <laughs> What the fuck พี่ชายดำได้ยังไง อืมอืม เออ นี่นี่ลืมให้ดูมินิเกม มินิเกมของเกมนี้สุดยอดมากเลยเว้ย นี่ แต่มันก็มีสอนเล่นแหละ เออ พวกคุณเข้ามาก็ได้เข้าใจแหละ จริงอ่านไปทุยถึงจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็เถอะ นี่ นี่ ซึ่งใน quest จะมีให้ทำอยู่แล้วนะ นี่ ประมาณนี้ ถ้า armor นี่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ทำชุดได้ อ่า อ่า เดี๋ยวครั้งที่นี้ผมจะทำ เอ่อ weapon แล้วกัน แล้วใส่หินไปห้ากล่อง แล้วก็กล้วยไปสองอัน เอ้ย กล้วยอันหนึ่ง ก็หินไปอีกนิดนึง แล้วก็เอาเป็น นี่ stone มีโอกาสทำ axe ได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ เอ่อ Great Sword อ๋อ ดาบที่ผมใช้อยู่ ดาบยาว อ่ะ ปึ๊บ อะไรวะ จูนเลย นี่ ดูดูคอยดูมินิเกมนะ มินิเกมเขาแบบเจ๋งมากเลย ผมชอบมาก นี่ดู เราต้องมาเป่าหินด้วย ดูดิ ปี๊บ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 เราต้องมาเป่าหินด้วยดูดิ ปี๊บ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  ว้าว genius สุดๆ ไปเลย แล้วดูมินิเกม เจ๋งไหม มันฟิตเป๊ะ อ่า ได้อะไรเนี่ย น่าจะได้ great sword อ่า จริงด้วย ได้ดาบยาว อืม อืม perfect อืม โอ้ย bad เลย อืม โอ้ย ซื้อดาบอะไรได้ดาบขี้ เฮ้ย ดาบสวยนะเนี่ย uncommon ว่ะ อ่า ก็ระบบเกมก็มีอะไรประมาณนี้ อืม โหใส่หมวกแล้วไม่เท่เลยว่ะ อยากถอดหมวกจริงๆเลย ถอดแม่ง อืม เออ เท่กว่าเยอะ <laughs> ดาบติดตดเว้ย อุ้ย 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 อย่างโหดอะบอกก่อน โคตรโหด โคตรตึง โคตรอันตราย ฮึบ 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 อ่า ถ้าเกิดช่วงท้ายคลิป ท้ายๆคลิปมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไอ้ดำนี่ใครวะเนี่ย ไม่ใช่เต้ แม่งโคตรนี้